สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับ วันนี้กลับมาอยู่กับผม imochy กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวนะครับมือถือค่ายจีนนะทุกคน หัวข้อหลักของการทำคลิปนี้นะ ไม่ใช่มือถือเครื่องนี้นะ แต่ว่าจะพูดถึงว่ามือถือค่ายแบรนด์รองเนี่ยนะครับ แบรนด์รองก็คือเป็นแบรนด์แบบแบรนด์จีนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Honor นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Infinix อะไรต่างๆนานาเนี่ยนะครับ มันน่าใช้ไหมในปัจจุบัน เพราะว่ามีหลายๆคนนะครับ มีทั้งผู้สูงอายุนะครับแถวบ้านผมเนี่ยเขาก็ถามมาว่าเห็นว่าเราทำเรื่องเกี่ยวกับ IT อะไรเงี้ยอยากจะถามเรื่องพวกมือถือค่ายเนี่ยปัจจุบันมันไว้ใจได้หรือยัง ปัจจุบันมันน่าซื้อหรือยัง เพราะว่าก็ต้องบอกว่ากิมมิคมือถือค่ายจีนเนี่ยก็คือในเรื่องของราคาที่ราคาเนี่ยมันถูกแล้วก็สเปคที่ให้มาเนี่ยมันโอ้โหจัดเต็มมากๆอะไรเงี้ยแต่ทีเนี้ยเขาก็เป็นห่วงเรื่องศูนย์บริการเรื่องความปลอดภัยอะไรต่างๆนานาวันนี้เดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังนะครับแต่ว่าวันนี้เราก็จะมาเล่าพ่วงกับมือถือ แบรนด์นี้ด้วยก็คือ Infinix GT 20 Pro นะครับก็เป็นมือถือที่ค่อนข้างที่จะร้อนแรงนะครับในช่วงหนึ่งเลยทีเดียวนะครับแล้วก็เครื่องนี้เนี่ยเป็นเครื่องของเพื่อนผมเองนะครับซึ่งอันนี้ก็ได้ไปลองเล่นมาแล้วนะครับวันนี้จะมารีวิวให้ฟังเป็นยังไงกันบ้างในส่วนของตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวเราจะพ่วงเรื่องของว่ามือถือค่ายแบรนด์รองด้วยนะครับต้องบอกก่อนว่า GT 20 Pro นะครับตัวนี้เนี่ยนะฮะราคานะครับถ้าเป็นราคาเต็มนะครับจะอยู่ที่ 12,999 บาทนะครับอันนี้อ้างอิงจากเว็บ Banana นะทุกคนนะครับอันนี้คือราคาเต็มแต่ว่าถ้าเกิดคุณซื้อในช่วงโปรโมชั่นไม่ว่าจะเป็นแอปส้มนะครับแอปฟ้าต่างๆนานาเนี่ยนะครับก็จะได้ราคาที่ถูกสุดที่เคยเห็นนะที่จัดโปรมาก็คือประมาณ 9,000 กว่าบาทโอ้ถูกมากนะครับยังไม่รวมกับถ้าเกิดคุณไปซื้อตามพวกศูนย์บริการต่างๆเนี่ยนะครับอย่าลืมขอของแถมเขาด้วยอย่าลืมขอส่วนลดเขาด้วยเพราะว่าจริงๆมันมีส่วนลดมีของแถมให้อยู่แล้วนะครับอาจจะได้หูฟังอาจจะได้เคสได้ฟิล์มอะไรมานะครับก็อย่าลืมไปขอเนาะนี่ราคาเต็มก็คือผมจะเรียกว่ามือถือใน rate ราคา 10,000 แล้วกันนะครับถ้าใน rate ราคา 10,000เนี่ยถ้าเราเทียบกับ inter brand หรือว่าแบรนด์หลักเนี่ยนะครับก็ถ้าฝั่งของ Samsung เนาะก็จะเป็นซีรีส์ A นะครับซึ่งผมบอกตรงนี้ตรงๆนะครับอันนี้ผมไม่รู้หรอกว่าแต่ละคนมีความคิดยังไงแต่นี่ความเห็นส่วนตัวของผมนะถ้าเป็นมือถือแบรนด์หลักเนี่ยในราคา 10,000 ต้นๆเนี่ยนะครับผมมองว่ามันใช้ในระยะยาวยากรวมถึงสเปคเนี่ยจะสู้มือถือแบรนด์รองแบบแบรนด์จีนไม่ได้คือก็ต้องยอมรับกันตรงๆว่าแบรนด์รองแบรนด์จีนเนี่ยนะครับมันจัดสเปคมาแบบโหดมากเอาจริงสเปคที่อยู่ในเครื่อง Infinix GT 20 Pro เนี่ยนะครับผมบอกเลยว่ามันเทียบกับมือถือ rate 20,000 ได้เลยนะเรื่องสเปคที่ยัดมาให้ทั้งหมดแล้วก็รวมไปถึงการใช้งานเนี่ยนะครับมันเทียบกับมือถือราคา 20,000 ของ inter brand ได้เลยทีนี้เรื่องการเปรียบเทียบผมจะไม่เปรียบเทียบแล้วนะครับแต่จะพูดให้เห็นภาพแบบนี้ว่ามันเทียบกับ inter brand ใน rate ราคาไหนได้ทีนี้จะเอาเรื่องของการใช้งานล้วนๆบอกงี้ก่อนไม่มีมือถือไหนบนโลกที่ดีที่สุดนะครับทุกรุ่นทุกค่ายเนี่ยนะครับมีข้อดีข้อเสีย ต่างกันนะครับอยู่ที่ว่าเราเนี่ยพึงพอใจตัวไหนเหมาะกับสไตล์ไหนนะครับมากกว่านะครับดังนั้นเนี่ยเวลาซื้อมือถือเนี่ยไม่ต้องแบบโอ้โหฉันเป็น fanboy ค่ายนี้นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยไม่ต้องนะครับเอาแค่แบบประสบการณ์การใช้งานของเรานะครับถึงคนอื่นเขาได้ใช้แบบแนะนำ interbrand แนะนำอะไรเงี้ยโอเคเรารับฟังไว้ได้แต่ว่าก็ดูที่ตัวเราด้วยเฮ้ยเราไหวราคาเท่านี้เฮ้ยเราชอบสเปคตัวนี้จังเราชอบอะไรอย่างนี้จังซื้อเลยครับเงินเรานะครับมันไม่ต้องไปเดือดร้อนคนอื่นเขาไม่ได้มาช่วยเราผ่อนจ่ายนะครับผมอ่ะ เรื่องของ Infinix ตัวนี้นะครับ เอาสเปคคร่าวๆแล้วกันเนาะ ตัวนี้ CPU จะให้มาเป็น MediaTek Dimensity 8200 เนาะ แล้วก็ขนาดหน้าจออยู่ที่ 6.78 นิ้วนะครับ RAM เนี่ย 12 กิก ROM เนี่ย 256 กิกนะครับ แล้วก็สามารถใส่ Dual SIM ได้นะครับ Android เนี่ยให้มาเป็น Android 13 นะครับ แล้วก็สามารถอัปเดตต่อได้นะครับ กล้องหน้าเนี่ยอยู่ที่ 32 ล้านนะครับ กล้องหลังเนี่ยกล้องหลักนะอยู่ที่ 108 ล้านนะครับ macro อยู่ที่ 2 ล้านนะครับ แล้วก็ Portrait เนี่ยอยู่ที่ 2 ล้านนะครับ เจ้าตัวมือถือตัวนี้นะครับจะเน้นเรื่องของกล้องหลักมากกว่านะครับ อย่างกล้อง Portrait กล้อง macro เนี่ยให้มาเป็นแบบแถมเฉยๆนะครับ 2 ล้านนี่น้อยมากนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับรองรับการใช้งาน 5G ได้ด้วยในปัจจุบันนะครับ ถือว่าโอเคมากๆนะฮะ แล้วก็แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมพอร์ตชาร์จเป็น Type C นะครับ รองรับการชาร์จสูงถึง 45 วัตต์นะ แล้วก็สีเงินที่ทุกท่านเห็นตรงนี้นะครับ จะใช้ชื่อสีว่า Mega Silver นะ ก็ถือว่าสวยงามนะ ใส่เคสก็ถือว่าโอเคนะครับ น้ำหนักเนี่ยอยู่ที่ 190 กรัมนะครับ ก็รับประกัน 1 ปีจากทาง Infinix นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นสเปคคร่าวๆนะครับทีนี้พูดถึงเรื่องของการใช้งาน ผมจะแบ่งการใช้งานนี้ง่ายๆนะครับโซเชียลมีเดียกล้องเกมแบตนะครับ ดูหนังฟังเพลงอ่ะแบบนี้แล้วกันนะครับ เอาไปเรื่องของโซเชียลมีเดียก่อนใครที่คุณพ่อคุณแม่นะครับ หรือว่าผู้สูงอายุอยากจะซื้อให้หลานนะครับ เอาไปใช้เรียนในงานทั่วไปนะครับ Infinix GT 20 Pro ตัวนี้นะครับ ตอบโจทย์มากในงบราคา 10,000 บาทนะครับ เรื่องของการเล่นโซเชียลมีเดียไม่มีการเด้งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแอปอะไรก็ตามนะครับโซเชียลมีเดียบนโลกนี้นะครับลื่นๆ หายห่วงเลย แล้วผมลืมบอกไปนะครับ หน้าจอเนี่ย 6.78 นิ้ว อัตรา refresh rate นะครับอยู่ที่ 144 Hz ก็คือหน้าจอเล่นเกมดีๆนี่เองนะครับ ซึ่งอัตราหน้าจอ 144 Hz เนี่ยมีทั้งหมด 2 ออปชันด้วยนะครับ อย่างถ้าเป็น iPhone หรือถ้าเป็น Samsung Interbrand นะครับ หน้าจอเนี่ยอย่างของ Apple เนี่ย 120 Hz ใช่ไหม แต่มันจะเป็น 120 Hz แบบ Adaptive ก็คือมันจะปรับตามการใช้งานของเรา ข้อดีของมันก็คือถ้าเราไม่ได้ปัดอะไรเยอะเนี่ยหน้าจอมันจะไม่ได้เป็น 120 ตลอด มันก็จะลดเหลือ 60 ลดเหลือ 10 อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันจะประหยัดพลังงานนั่นเองนะครับ ข้อเสียของมันก็คือว่าถ้าเกิดต้องการความลื่นตลอดเวลาเนี่ย ไม่ว่าคุณจะปัดน้อยปัดมากเนี่ยนะครับ แล้วคุณต้องการความลื่นเนี่ย มันจะให้ feeling ตัวนี้ไม่ได้นะครับ Interbrand เหมือนกัน Samsung เหมือนกันนะครับ Samsung อย่างเงี้ย Adaptive อย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเกิดคุณปัดรัวๆใช้การ movement เยอะๆเนี่ย มันจะขึ้นเป็น 120 ให้นะครับ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณไม่ค่อยได้ปัด อย่างเช่นคุณอ่าน e-book อย่างคุณอ่านมังงะ คุณอ่านอะไรเงี้ยนะครับ ที่ไม่ได้เคลื่อนไหวหน้าจอเยอะๆเนี่ย มันก็จะปรับเหลือประมาณ 60 90 10 ตามสเปคหน้าจอของแต่ละค่ายนะครับ อันเนี้ยมันก็จะเรียกว่า adaptive นะครับ ผมขออนุญาตเรียก adaptive แล้วกันเนาะ ซึ่งปรับตามการใช้งานของเรา แต่ของ Infinix เนี่ยมี option เพิ่มนะครับ นอกจากจะมี Adaptive ที่ปรับให้อัตโนมัติตามการใช้งานของเราแล้ว เราสามารถปรับหน้าจอ refresh rate เองได้ด้วย ล็อกค่าได้เลยนะครับ คุณอยากจะเอา 60 คุณอยากจะเอา 90 คุณอยากจะเอา 120 คุณอยากจะเอา 144 ปรับได้นะ อย่างผมเนี่ยผมชอบให้มัน 144 ตลอด ชอบความลื่นไหลของหน้าจอ ยอมแลกมาด้วยการกินพลังงานที่มากขึ้น ถ้าเกิดบางคนแบบเอ้ยฉันแบบอยู่บ้านฉันพกสายชาร์จฉันพก power bank อยู่แล้วไม่ได้แคร์ไม่ได้มายเรื่องว่าแบตมันจะลดเร็วมันจะหมดเร็วเงี้ยตั้งมา 144 ตลอดก็ได้นะครับหรือบางคนอย่างเงี้ยตั้งเป็น adaptive เวลาการใช้งานทั่วไป แต่พอจะเข้าเล่นเกม ROV เล่น PUBG เล่นอะไรเงี้ยเฮ้ยฉันต้องการการเล่นเกมแบบ experience ที่ดีที่สุดอย่างเงี้ยนะครับก็ค่อยมาปรับเป็น 144 ก็ได้นะครับซึ่งอัตราการ refresh rate ในการเล่นเกมเนี่ยแม่งมีผลมากๆ ต่อการที่เราจะได้ชัยชนะมานะครับอันนี้ก็คือเป็นข้อดีของ Infinix นะครับแล้วการเล่นโซเชียลเนี่ยก็มีผลนะการที่เป็น 144 หรือการที่เป็น Adaptive เนี่ยนะครับบางคนต้องการความลื่นไหลตลอดเวลาในการถ่ายฟีดฉันจะต้องแบบอ่านข่าวแบบมันมือมากๆอย่างเงี้ยนะครับก็ตั้งเป็น 144 ไว้ก็ได้นะครับหรือบางคนก็ปรับเป็น Adaptive แหละประหยัดพลังงานด้วยนะครับก็สามารถตั้งค่าได้เรื่องของโซเชียลมีเดียผมให้ 10 เต็ม 10 กับมือถือค่ายแบรนด์รองแบรนด์จีนแบบนี้ผมขอเรียกแบรนด์รองแล้วกันเนาะนะครับค่ายแบรนด์รองแบบนี้นะครับเล่นโซเชียลมีเดียหายห่วง ถ้าเป็นเมื่อก่อนเมื่อหลายปีมาแล้วเนี่ยสักประมาณ 5 ปี up เนี่ยนะครับยังมีอาการเด้งของแบบพวก Facebook อยู่ยังมีอาการเด้งของแบบการเข้า Instagram ถ่าย Story IG ยังมีอาการเด้ง แต่ปัจจุบัน 2024 ครับ ไม่มีอาการนั้นแล้วนะครับ ใครจะซื้อไปเล่นโซเชียลมีเดียนะครับ กับราคา 10,000 บาท แล้วเป็นค่ายแบรนด์รองนะครับ หายห่วงได้เลยนะฮะ ต่อไปเรื่องของกล้องนะครับ เรื่องของกล้องเนี่ยนะครับ ผมพูดสั้นๆง่ายๆ ตัวนี้ถ่ายวิดีโอได้สูงสุด 4K 60 เฟรม ซึ่งในราคา 10,000 บาทเนี่ยหาตัวที่ถ่าย 4K 60 ได้ยากมาก แล้วเป็น 4K 60 ที่ใช้งานได้จริงนะครับ เทียบกับ Interbrand ได้เลยนะครับ เรื่องของ Auto Focus ไว้ใจได้ Auto Focus ดี กินโทนดี ใครชอบซื้อไปถ่ายรูป Portrait รูปคนเนี่ยหายห่วงนะฮะ แต่ว่าก็จะมีนิดนึงเรื่องของโหมด Portrait เนี่ย ตัวนี้ไม่ได้ชูโรม โหมด macro ไม่ได้ชูโรมนะครับ เน้นกล้องหลักเป็นหลักนะครับ ก็คือกล้อง 108 ล้านของเขาเนี่ย ซึ่งใครที่แบบว่า เฮ้ย ฉันต้องการใช้สลับเลน Ultra Wide ฉันต้องการสลับเลน Portrait ให้มันหน้าชัดหลังเบลอเนี่ย ตัวนี้ไม่ตอบโจทย์นะครับ ตัวนี้จะเหมาะกับคนที่ใช้งานง่ายๆ กล้องเดียวกล้องหลักถ่ายแชะแชะแชะได้เลยนะครับ ตัวนี้จะตอบโจทย์ ส่วนเรื่องของวิดีโอเนี่ยนะครับ ตัวนี้ถ่าย 4K 60 ได้แบบไม่ตัดแล้ว เมื่อก่อนเนี่ยตอนออกมาใหม่ๆตัดนะครับ จากประสบการณ์ใช้งานเนี่ยถ่ายตากแดดเนี่ยไม่เกิน 3 นาทีค้างนะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยอัปเดตเฟิร์มแวร์มาเรียบร้อยนะครับ ก็คือ 4K 60 ยาวๆ อาจจะมีความร้อนขึ้นบ้าง แต่ว่าไม่ตัดแล้วนะครับผม ใครที่แบบต้องการซื้อไปถ่ายวิดีโอลงช่องลง TikTok ลงอะไรเงี้ย ตัวเนี้ยสามารถใช้งานได้นะครับ ส่วนเรื่องของกล้องหน้าเนี่ย 32 ล้านใช้งานได้ดีนะครับ ใครเอาไปถ่ายรูปอะไรเงี้ย มีโหมด Beauty มาให้ สีก็จะเป็นสีตุ่นๆหน่อยนะครับ ก็สีตามมือถือค่ายแบรนด์รองนะครับ อะไรเงี้ย ก็จะสีตุ่นๆ จืดๆ แต่ว่าเราสามารถปรับฟิลเตอร์ได้ ก็สามารถปรับฟิลเตอร์เพิ่ม saturation อะไรเงี้ยได้หมดเลย ซึ่งมันใช้งานได้นะครับทุกคนแบบถ่ายเซลฟี่ได้ ลงโซเชียลได้เลยนะครับ กล้องหลักเนี่ยก็มีความชัดมากๆ ต่อให้ไม่เป็นโหมด 108 ล้านเนี่ยก็ชัดมากๆนะครับ คือถ่ายเอกสารอ่านรู้เรื่องว่างั้นเถอะนะครับ และ auto focus เขาไว้ใจได้นะทุกคน คือยกวัตถุขึ้นมาเนี่ยคือได้เลยนะครับผม ในเรื่องของกล้องเนี่ยผมให้สักประมาณ 8.5 เต็ม 10 แล้วกันนะครับ เรื่องของเสียงไมค์เรื่องของอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ถือว่าใช้งานได้ดีเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูวิดีโอที่ได้จากเจ้าตัว Infinix GT 20 Pro กันครับ อันนี้ก็จะเป็นวิดีโอจาก Infinix นะครับ GT 20 Pro นะครับ กล้องหน้าเนี่ยมันจะถ่ายได้ 4K 30 เฟรมนะครับ ก็จะมี auto focus ในส่วนของกล้องหน้าด้วยนะครับนะถ้ามาหน้าผมเนี่ยก็จะโฟกัสหน้าผมนะครับ skin tone ก็ประมาณนี้ อันนี้คือแบบในห้องที่จัดไฟนะครับ จะประมาณนี้เลย ถ้าเป็นย้อนแสงก็จะเป็นประมาณนี้ มันก็ได้อยู่นะ นะครับอ่ะเรื่องของเสียงลองฟังดู อันนี้คือในส่วนกล้องหน้านะครับ เดี๋ยวไปดูในส่วนของกล้องหลังกันว่าเป็นยังไง อันนี้ในส่วนของกล้องหลังนะครับผม 4K 60 เฟรมนะ เป็นยังไงกันบ้าง และนี่ก็คือเสียงของวิดีโอจากกล้องหลังนะครับ Infinix GT 20 Pro นะครับ อันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ เรื่องของการสั่นเนี่ย อันนี้คือก็อีกนิดนึงแล้วกันว่าการสั่นทั้งกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลังเนี่ยก็ยังทำออกมาได้ไม่ดีมากนักนะครับ ใครที่จะไปเดินถือถ่ายเนี่ยก็ระวังกันด้วยนะครับ ไม่ค่อยแบบการสั่นเท่าไหร่เลย แต่มันจะมีการสั่นพิเศษอยู่นะครับ ซึ่งการสั่นพิเศษเนี่ยมันจะได้แค่ Full HD 30 เฟรมนะครับ ก็เอาไปใช้งานจริงค่อนข้างลำบากนะนี่ก็เน้นแบบตั้งกล้องถ่ายอะไรเงี้ยน่าจะง่ายมากกว่านะครับ น่าจะดีกว่าในการใช้นะ ถึงแม้มันจะมี OIS ในกล้องก็เถอะนะครับ แต่ว่าก็ ยังแบบไม่ค่อยดีมากนักนะ โอเค ประมาณนี้นะครับเป็นไงกันบ้างนะครับ ก็ได้เห็นไปคร่าวๆแล้วนะครับผม โดยรวมให้ 8.5 เต็ม 10 นะครับ ในเรื่องของกล้อง อ่ะ ต่อไปนะครับ เกมนะครับ เกมกันบ้าง ผมจะแบ่งเกมอย่างนี้แล้วกัน เกมตลาดกับเกม High End เกม High End ก็จะเป็นพวก Genshin Impact Call of Duty อะไรอย่างเงี้ย เกมที่มันกิน High Spec หน่อยเนี่ยนะครับผมก็ตัวนี้อาจจะยังไม่ตอบโจทย์ขนาดนั้น คือเล่นได้ แต่ว่าต้องปรับกราฟิกกลางจนถึงต่ำนะครับ ถ้าปรับสูงยังไม่ไหวนะครับ ร้อนค้างเลยนะครับ แต่ถ้ากลางไปถึงต่ำเนี่ยเล่นได้ แต่คุณฟังดีๆนะ เล่นได้กับเล่นดีไม่เหมือนกัน เล่นได้ในที่นี้คือพอถูไถได้ พอแบบเข้าไปเก็บ quest ไปทำภารกิจได้ แต่ไม่ใช่ว่าเล่นแล้วฟิน มือถือราคาแบบเนี้ยนะครับ มันค่อนข้างจะยาก เอาง่ายๆนะทุกคน เกม High End อย่างพวก Genshin Impact เนี่ย ขนาดมือถือ top tier เนี่ยยังเล่นแบบเอาฟินยากเลย ส่วนมากคนก็ไปเล่นในคอมเล่นใน iPad กัน ผมมองว่ามันเอาไปทำภารกิจแบบแก้ขัดได้ อย่างเช่นคุณแบบโอ้วันนี้คุณทำงานมาทั้งวันลืมฟาร์มเว้ยนะครับ มันสามารถเอามือถือเครื่องนี้ฟาร์มได้นะครับ ฟาร์มแบบเก็บภารกิจที่เราพลาดได้ แต่มันไม่ใช่ว่าจะเอาไปเล่นแบบเป็นหลักได้เลยนะครับ มันไม่ใช่แบบนั้น ซึ่งตัวเนี้ยเกม High Tier เนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้ ส่วนเกมตลาดเนี่ยตัวเนี้ยก็สามารถปรับ frame rate ได้สูงสุดตามที่เกมเขาพัฒนามาเลยนะครับ อย่าง ROV เนี่ยก็ได้ 120 เฟรมเลยนะครับ PUBG อะไรเงี้ยก็ได้ 120 เหมือนกัน ซึ่งการเล่นเนี่ยนะครับ อย่างผมเล่น PUBG เนี่ยผมพูดตรงนะ ผมปรับกราฟิก low สุดเลยเวลาเล่นนะเพราะว่ามันจะทำให้เห็นศัตรูได้ง่ายขึ้นผมเล่นเอาชนะ ผมไม่ได้เล่นเอาภาพสวยนะครับก็สามารถเล่นได้ทั่วไปซื้อไปเนี่ยนะครับได้เล่นแบบตามกระแสตามเทรนตามเพื่อนได้เลยนะครับไม่ต้องมาห่วงว่าโอ๊ยเกมนี้ฉันเล่นไม่ได้โทรศัพท์ฉันกระตุกไม่มีนะครับคือคุณใส่สุดได้ทุกเกมนะครับผมสำหรับ Infinix GT 20 Pro นะครับใครที่กำลังคิดว่าซื้อไปแล้วแบบจะเล่น ROV เล่น PUBG บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับตัวนี้ตอบโจทย์มากแล้วยิ่งเป็นจอ 144 Hz นะทุกคน ได้เปรียบมากๆนะครับเรื่องของเกมเนี่ยผมให้สัก 8.5 เต็ม 10 เลยนะครับถือว่าเป็นแบรนด์รองที่เล่นเกมได้ดีมากนะครับส่วนเรื่องการจัดการความร้อนเนี่ยโอเคมันมีความร้อนนะครับเพราะว่าโทรศัพท์เนี่ยมันมีความบางมากๆนะครับเดี๋ยวผมให้ดูความบางก่อนนะความบางนี่คือขนาดใส่เคสนะทุกคนมันบางแบบบางเฉียบอะนะครับแล้วด้วยความที่มันบางเนี่ยนะครับเวลามันระบายความร้อนเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะออกมาไวนะครับดังนั้นเนี่ยเวลาเราเล่นเนี่ยนะครับมันอาจจะมีแบบร้อนๆมือบ้างนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ถึงขั้นลวกนะทุกคนก็เล่นให้มันแบบพอดีแล้วก็อาจจะพักมือถือบ้างแล้วค่อยกลับมาเล่นใหม่ก็ได้นะครับอ่ะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของเกม 8.5 เต็ม 10 ครับ ต่อไปพูดถึงเรื่องแบตเตอรี่บ้างนะครับ เราซื้อมือถือไปใช้เนาะก็ต้องดูของเรื่องแบตเตอรี่นะครับ เรื่องของแบตเตอรี่เนี่ย การใช้งานประจำวันนะทุกคน เอาในวัยทำงานนะทุกคน ออกจากบ้าน7โมง8โมงเงี้ยนะครับ กลับบ้าน6โมงเย็นเนี่ยนะครับ จาก 100%เนี่ยนะครับ มาถึงบ้านเนี่ยจะเหลือประมาณ 30ถึง 40%ประมาณนี้ อันนี้คือกรณีคนทำงานนะ ก็คือมีแว็บเล่นบ้างนะครับ มีใช้งานบ้างนะครับ แต่ไม่ได้เล่นหนักนะครับ เล่นเกมบ้าง ตาสองตาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ จะเหลือถึงบ้านประมาณ 30-40%เพราะว่ามือถือตัวนี้นะครับมันแบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมซึ่ง 5,000 มิลลิแอมถ้าเทียบกับว่าเป็น Android เนี่ยถือว่าปกตินะครับ ถือว่าปกติไม่ได้น้อยเกินไป แล้วก็ไม่ได้เยอะจนเกินไปนะครับ ถ้าเป็นเยอะเนี่ยต้องประมาณ 6,000 มิลลิแอมเนี่ย อันนี้ถือว่าจะเป็นแบตเยอะ แต่ว่าเรื่องของการใช้งานแบตเตอรี่นะทุกคน ผมจะบอกอย่างนี้หลายคนอ่ะเข้าใจผิดว่าเฮ้ยมิลลิแอมแบตยิ่งเยอะยิ่งประหยัด ไม่ใช่นะทุกคนมันไม่ถูก 100%นะมิลลิแอมแบตเยอะก็จริงแต่ถ้าเกิดว่าโทรศัพท์คุณอะ CPU การจัดการพลังงานของคุณแย่นะครับต่อให้คุณใส่ 6,000 มิลลิแอมมา มันก็สามารถแบตไหลได้ มันก็สามารถใช้งานได้ไม่เต็มวันนะทุกคนนะครับคือมันไม่ได้อยู่ที่แค่ปริมาณแบตเตอรี่นะครับมันอยู่ที่เรื่องการจัดการพลังงานข้างในด้วยถูกไหมถ้าเรามีทรัพยากรเยอะแต่เราไม่จัดการว่าเราต้องใช้อะไรยังไงให้มันประหยัดอะไรยังไงเนี่ยมันก็หมดถูกไหมทุกคนเหมือนเงินนะครับพูดถึงเงินแล้วจะร้องไห้นะเหมือนเงินอะเรามีเงินเยอะมากมายมหาศาลแต่เราไม่ประหยัดเราไม่รู้จักวิธีการจัดการมันอะเงินมันก็หมดถูกไหมแบตเตอรี่ก็เช่นเดียวกันนะครับ 5,000 มิลลิแอมของ Infinix GT 20 Pro เนี่ยนะครับถือว่าจัดว่า อยู่ในระดับกลาง ไม่ได้จัดการพลังงานดีจนแบบโอเวอร์แล้วก็ไม่ได้จัดการพลังงานแย่จนต้องด่านะครับเรียกว่ากลางๆแล้วกัน ถ้าเอาให้ safe นะครับพกสายชาร์จไปด้วยนะครับเพราะว่าเจ้าตัวนี้fast charge 45 วัตต์นะทุกคน จากที่ลองใช้มาเอาจริงนะเราเป็น user เนาะเราไม่ได้ไป test 0ถึง100นะแต่เอาเป็นว่าผมเคย test จาก 30 ไป 100เนี่ยไม่ถึงครึ่งชั่วโมงประมาณ 10 กว่านาที 15 นาที ซึ่งมันชาร์จไวมาก สมมติว่าคุณแบตเหลือ 30 คุณเข้า Amazon ไปสั่งกาแฟคุณเสียบชาร์จทิ้งไว้อย่างเงี้ยคุณไปสั่งกาแฟนะครับกลับมาต้องมีต่ำๆ20%อันนี้คือแบบกรณีต่อคิวกรณีรอใส่ Blue Card อะไรแค่นะทุกคนต้องมีต่ำๆ15-20%ซึ่งมันสามารถเอาไว้กันตายได้ชาร์จแบบ 10 นาที 15 นาทีแบตขึ้นมาให้ใช้ถึง 40%หรือครึ่งหนึ่งเลยทีเดียว นะครับดังนั้นเนี่ยเรื่องของการจัดการพลังงานและเรื่องของการชาร์จเนี่ย Infinix ตอบโจทย์มาก แล้วยิ่งเหมาะกับน้องๆหนูๆที่แบบว่าใช้งานในแต่ละวันอะไรเงี้ยพกสายชาร์จไปชาร์จได้อะไรเงี้ยตอนเรียนเราก็ชาร์จทิ้งไว้ชาร์จ power bank ไว้ถ้าโรงเรียนไม่ให้ใช้ไฟโรงเรียนเงี้ยก็เอา power bank ไปชาร์จ power bank ไปแล้วก็เรียนก็สามารถมีแบตเตอรี่เหลือเพื่อที่โทรหาผู้ปกครองได้นะครับก็เรื่องของแบตเตอรี่เนี่ยถือว่าตอบโจทย์มาก ส่วนเรื่องแบบคนใช้งานในการทำงานนักศึกษามหาลัยนะครับสามารถใช้งานได้เพียงพอ ถ้าเอาให้แบบปลอดภัยพกสายชาร์จไปด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าลืมสายชาร์จจริงๆเนี่ยนะครับก็มีโหมดประหยัดพลังงานนะครับคือถ้าเกิดคุณไม่ได้ไปเล่นเกมตลอด คุณไม่ได้ดู YouTube ดู TikTok ตลอดเนี่ยนะครับมันเพียงพอต่อการใช้งาน 1 วันเต็มๆแน่นอนนะถ้าเรื่องแบตเตอรี่ผมให้สัก 8 เต็ม 10 แล้วกันนะครับให้ทั้งเรื่องของการชาร์จนะครับที่รวดเร็วเรื่องของการจัดการพลังงานที่อยู่ในระดับที่โอเคนะครับแล้วก็พอร์ตเป็น Type C ด้วยนะครับผมอ่ะประมาณนี้ทีนี้ในเรื่องของการดูหนังฟังเพลงกันบ้าง ตัวนี้โคตรชูโรงเพราะว่าตัวนี้ครับแบรนด์รองผมไม่เคยคิดมาก่อนว่าเขาจะให้ลำโพงคู่มานะครับ Infinix GT 20 Pro ครับเป็นแบรนด์รองแบรนด์จีนที่ให้ลำโพงคู่มา แล้วลำโพงคู่มันก็อาจจะดูแบบธรรมดาเกินไปเนาะหลาย ๆ แบรนด์เขาก็ให้มาลำโพงคู่ แต่ตัวนี้ครับ Calibrate Sound by JBL นะครับ มันจะมีเขียนอยู่ข้างบนเคสเลยนะครับว่า Sound by JBL นะครับ อันนี้ต้องขออภัยผมไม่รู้จริง ๆ ว่ามันเป็นลำโพงของ JBL หรือเป็นลำโพงของ Infinix แล้ว JBL มา Calibrate แต่เอาเป็นว่า JBL มีส่วนร่วมกับลำโพงของมือถือเครื่องนี้ ดังนั้นเนี่ยนะครับเสียงที่คุณได้เนี่ยโอ้โหมันสุดยอดจริงนะทุกคนก่อนใช้เนี่ยผมก็คิดว่าเออมันก็ลำโพงแบบลำโพงแบรนด์จีนอะมันคงไม่ได้มีอะไรหรอก พอไปฟังนะทุกคนโอ้โห แม่งคือสุดอะคือคุณเปิดฟังแบบคุณอาบน้ำไปคุณเปิดฟังได้เลยนะครับความดังเอาเรื่องของความดังก่อนนะแค่ความดังเนี่ยเปิดยังไม่ถึงสุดนะประมาณ 60%ดังมากดังจนกูแสบหูอะนะครับถ้าเกิดคุณแบบอยู่ข้างนอกแล้วคุณเปิดโซเชียลมีเดียหรือเปิดมีเดียต่างๆเนี่ยนะครับคือมันโอ้โหฟังรู้เรื่องเลยเอาฟังโหนกระแสแม่งฟังได้เลยนะไม่ต้องมาอังแบบนี้เลยนะครับคุณเปิดแล้วคุณแบบเนี่ยเปิดแล้วฟังได้เลยนะครับความดังมันดังมากนะครับแต่มันก็มีความเสียวนิดนึงว่าขนาด 60% อ่ะมันเหมือนลำโพงมันจะแตกเลยมันดังเกินอันนี้ก็เป็นทั้งข้อดีแล้วก็ข้อพิจารณาข้อดีคือมันดังมากจริงๆส่วนข้อพิจารณาคือถ้าเปิดสุดมีโอกาสที่ลำโพงจะแตกสูงนะครับเพราะว่าตอนเปิดเนี่ยโอ้โหเสียงมันเหมือนมันจะแตกจริงทุกคนนะครับดังนั้นเนี่ยก็ให้ใช้อย่างระมัดระวังนะในเรื่องของลำโพงนะครับส่วนเรื่องของคุณภาพของเสียงนะครับตัวนี้มันจะเสียงแหลมไปทางแหลมเบสจะไม่ค่อยหนักมากจะไม่ค่อยเน้นนะครับเบสเนี่ยมันจะไม่ตึบๆนะครับใครที่เอาไปฟังพวก EDM หรืออะไรเงี้ยอาจจะไม่ตอบโจทย์แต่ถ้าเกิดฟังป๊อปนะครับฟังป๊อปฟังแจ๊สเนี่ยอันนี้โอเคนะครับจริงๆ JBL มันควรที่จะเน้นเบสนะแต่อันนี้ไม่รู้ว่าทำไมมันเน้นแหลมนะครับผมอ่ะก็ประมาณนี้ในเรื่องของลำโพงนะครับก็คือลำโพงโอเคดีมากผมให้สัก 7.5 แล้วกันนะครับจริงๆอยากให้ 8 แต่ว่าเรื่องของแบบลำโพงอ่ะความแข็งแรงของลำโพงอ่ะผมรู้สึกว่าถ้าเปิดดังกว่า 60 อ่ะมันจะแตกนะครับเรื่องของแบบคุณภาพอ่ะของลำโพงเนี่ยผมว่าผมหักไปนิดนึงแล้วกันว่าความทนทานของมันอ่ะมันดูจะก้องแก๊งไปหน่อยนะครับก็เลยให้เป็น 7.5 เต็ม 10 แล้วกันนะครับสรุปโดยรวมนะครับสำหรับ Infinix เครื่องนี้เนาะนะครับราคา 12,999 บาท คุณซื้อราคาเต็มเนี่ยผมจะให้มันสักประมาณ 7 เต็ม 10 แต่ถ้าเกิดคุณได้ส่วนลดซื้อในราคา 9,000 บาทอย่างเงี้ยผมจะให้มัน 8.5 เต็ม 10 มันเป็นมือถือที่คุ้มมาก เป็นมือถือคนปกติทั่วไปที่ซื้อใช้ได้เลย คือมันไม่ได้แบบว่ามีอะไรที่เป็นจุดเด่นแบบดีดอย่างนั้นอย่างนี้จะว่าเล่นเกมมันก็ไม่เชิงนะครับ มันเป็นมือถือที่ครบเครื่องจริงๆนะครับทั้งในเรื่องของการเล่นโซเชียลมีเดียและก็เรื่องของการเล่นเกมนะครับแต่ตัวนี้ไม่ได้เน้นเรื่องกล้องเนาะก็คือมันเป็นมือถือที่เหมาะกับคนการใช้งานทั่วไปเลยครับแล้วก็ถ้าพูดถึง range อายุเนี่ยผมว่ามันจะเหมาะกับน้องๆนะครับนักเรียนนักศึกษาซะมากกว่าและน่าจะเอนไปทางนักเรียนด้วยซ้ำนะครับนักศึกษาอย่างเงี้ยก็ใช้งานได้แต่ว่าเรื่องของการใช้งานแบบอินเทอร์เน็ตกับความเร็วอะไรเงี้ยเพียงพอต่อการใช้งานแล้วกันนะครับเพราะตัวเนี้ยสามารถใช้งาน 5G ได้แล้วก็ใช้งาน 5G แบบไม่ร้อนด้วยนะครับก็รองรับการใช้งาน 5G แบบสมัยใหม่ได้เลยนะครับแล้วก็เรื่องของ Wi-Fi อย่างเงี้ยนะครับก็ต่อ Wi-Fi 5G ได้ 2.4G ได้รับสัญญาณได้ดีเลยทีเดียวนะครับก็เลยเป็นมือถือที่ค่อนข้างที่จะ worldwide นะมากๆเหมาะกับหลายๆคนมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่เด็กวัยรุ่นจนไปถึงคนเฒ่าคนแก่เนี่ยก็เหมาะมากๆนะครับทีนี้คุยกันว่าเรื่องของมือถือแบรนด์รองเนี่ยนะครับแบรนด์จีนต่างๆเนี่ยอันนี้คือไม่อิงยี่ห้อนะเอารวมๆเลยแล้วกันว่าในปี 2024 เนี่ยมันน่าใช้ไหมคือผมบอกงี้ว่าณปัจจุบันน่ะ อะไหล่มันค่อนข้างเยอะมากๆแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นแบรนด์จีนค่ายไหนก็ตามเนี่ยนะครับเวลามันพังเวลามันซ่อมเนี่ยมันมีศูนย์บริการอยู่แล้วพวกมือถือค่ายจีนส่วนมากไม่ค่อยแกะซ่อมนะส่วนมากจะเปลี่ยนเครื่องใหม่ให้เลยถ้ายังอยู่ในการรับประกันดังนั้นเนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่แบบว่าดูอยู่เนี่ยแล้วแบบว่ามือถือแบรนด์จีนแม่งเวลามันมีปัญหามันจะเข้าศูนย์บริการได้ไหมก็ต้องบอกว่ามันจะมีศูนย์บริการรองรับอยู่แล้วนะครับเวลาคุณไปซื้ออะไรเงี้ยก็ลองถามที่คุณซื้อแล้วกันอย่างคุณซื้อบานาน่าคุณก็ถามบานาน่าว่ารับประกันเนี่ยถ้าเกิดมันเกิดข้อผิดพลาดเนี่ยเราเอามาเคลมได้ที่ไหนอะไรเงี้ยมันก็จะมีอยู่นะครับส่วนเรื่องของการรับประกันหลังการขายอย่างเช่นถ้ามันหมดประกันไปแล้วเนี่ยมันจะซ่อมยังไงนะครับก็ต้องเรียนตามตรงว่าเรื่องของการหมดประกันเนี่ยนะครับมันก็ยังสู้ interbrand ไม่ได้ interbrand มันแบบมันมีศูนย์บริการของมันเนาะนะครับอย่าง Apple ก็มี iCare หมดประกันไปแล้วก็ยังเข้า iCare ได้อย่างเงี้ยอย่าง Samsung ก็มี Samsung ที่เป็น shop นะครับที่เวลาเราพังอะไรเงี้ยเราก็สามารถเข้าศูนย์ Samsung ซ่อมได้อะไรอย่างงี้เนาะแต่ว่าพอมันเป็นแบรนด์รองเนี่ยนะครับก็ต้องเรียนตามตรงว่าเราอาจจะต้องส่งซ่อมตามตู้ในห้างหรือว่าบางค่ายเขาอาจจะมีตัวแทนจำหน่ายหรือมีอะไรอย่างเงี้ยที่เราสามารถส่งซ่อมได้อย่างเงี้ยอันเนี้ยเราก็จะต้องถามที่ร้านค้านะครับเพราะว่าก็ต้องพูดตรงๆว่าอย่างของผมเนี่ยไม่ได้ใช้มือถือแบรนด์รองเป็นหลักเนาะนะครับแล้วก็เพื่อนผมที่เขาใช้มือถือแบรนด์รองเป็นหลักเนี่ยก็ยังไม่มีใครที่มือถือพังเลยส่วนมากเนี่ยถ้าพังอ่ะเขาก็จะซื้อใหม่เพราะว่าถ้าคุณไม่ได้ไปทำตกทำแตกอะไรเงี้ยปกติมือถือเนี่ยต่อให้เป็นค่ายแบรนด์รองนะมันก็อยู่ได้ 3-4 ปีขึ้นๆเลยนะครับก็จะมีแค่เรื่องแบตเตอรี่อะไรแบตเตอรี่ก็สามารถไปเปลี่ยนตามร้านตู้ได้นะครับผมก็จะประมาณนี้ถามว่าน่าใช้ไหมสำหรับมือถือแบรนด์รองนะครับหรือมือถือค่ายจีนเนี่ยผมก็ต้องบอกว่าน่าใช้นะมันเป็นความหวือหวาที่กำลังดีเพราะว่าก็ต้องยอมรับว่าโอเคมันแลกมากับศูนย์บริการอาจจะน้อยหรือว่าแลกกับการแบบหาอะไรซ่อมเงี้ยมันอาจจะยากกว่า interbrand แต่คุณอย่าลืมว่าคุณได้สเปคที่โหดกว่า interbrand ในราคาแค่10,000กว่าบาทอย่างเงี้ยราคาถูกกว่า interbrand 50% อย่างเงี้ยแต่คุณได้สเปคที่เทียบเท่ากับ interbrand ในราคา 20,000 มันโคตรคุ้มเลยนะเว้ยนะครับอย่างที่ผมบอกว่า Infinix อย่างเงี้ยราคา10,000เนี่ยสเปคเนี่ยมันสู้กับ มือถือ inter brand ราคาแบบหมื่นปลายถึง 20,000 ได้เลยนะ ดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องลอง weight น้ำหนักเอานะครับ คือถ้าเกิดว่าเป็นวัยรุ่นเนาะนักศึกษากำลังหาซื้อโทรศัพท์เนี่ยนะครับจริงๆไอ้พวกเนี้ยถ้าเกิดคุณไม่ได้ติดแบรนด์นะว่าแบบติดว่าต้องเป็นโลโก้ผลไม้หรือต้องไม่ต้องติดว่าโลโก้แซมซังอะไรเงี้ยนะครับผมว่ามันเป็นมือถือที่ใช้งานได้ดีมากๆนะครับคือเน้นการใช้งานไม่ติดแบรนด์นะครับมือถือแบรนด์จีนแม่งโคตรตอบโจทย์แล้วคุ้มกับสเปคการใช้งานมากๆนะครับผมอ่ะมันเน้น performance ของมันนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับในการรีวิว Infinix GT 20 Pro ในวันนี้เนาะแล้วก็พูดถึงค่ายแบรนด์รองด้วยนะครับอย่างมือถือเงี้ยณปัจจุบันมันไว้ใจขึ้นได้เยอะมากๆเผลอๆบางรุ่นแม่งดีกว่า inter brand ด้วยนะต้องบอกก่อนว่าเราไม่ได้มีสปอนเซอร์ในวันนี้เราซื้อเองใช้เองนะครับผมใครที่ชอบคลิปอะไรอย่างนี้ฮะฝากกดไลค์ subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดการติดตามคลิปใหม่ๆทางผมด้วยนะครับผมพูดอะไรผิดพลาดไปในคลิปนี้กราบขออภัยมาณที่ด้วยไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ